ภาควิชาศัลยศาสตร์ออร์โธปิดิคส์และกายภาพบำบัดคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดล ร่วมกับ Workpoint เปิดพื้นที่ให้นักศึกษาแพทย์ ประชันความรู้ด้านออร์โธปิดิคส์ในรายการควิซโชว์ The Bone เก่งเข้ากระดูก by ศิริราช เมื่อวันที่ 24 สิงหาคมที่ผ่านมา ภาควิชาศัลยศาสตร์ออร์โธปิดิคส์และกายภาพบำบัด คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล ร่วมกับบริษัท Workpoint Entertainment จำกัดมหาชน จัดงานแถลงข่าวเปิดตัวรายการเกมโชว์ด้านวิชาการแพทย์ เพื่อค้นหาสุดยอดนิสิตนักศึกษาแพทย์ จาก 19 สถาบันแพทย์ชั้นนำของประเทศ แข่งขันวัดความรู้ด้านออร์โธปิดิคส์หรือกระดูกและข้อแบบเจาะลึก เพื่อชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พร้อมทุนการศึกษาสูงสุด 100,000 บาท ในรายการ The Bone เก่งเข้ากระดูก by ศิริราช ณ สตูดิโอ Workpoint ปทุมธานี สำหรับรายการ The Bone เก่งเข้ากระดูก by ศิริราช ออกอากาศทุกวันพุธ เวลา 20:05 น.ทางช่อง Workpoint 23 เริ่มออกอากาศวันแรก พุธที่ 17 กันยายนนี้ ดำเนินรายการโดย ซีศิวัฒน์
คุณหมอกีรติขา ทำไมถึงเลือกจับมือร่วมกันผลิตรายการกับ Workpoint คะ
ครับรายการนี้เราอยากจะให้มีพื้นที่ให้นักศึกษาแพทย์ได้มาแสดงศักยภาพกันนะครับ ซึ่งการแข่งขันการท้าทายเนี่ยพวกนักศึกษาแพทย์เนี่ยชอบที่จะเปลี่ยนความท้าทายเป็นความสำเร็จแล้วก็ทำให้การเรียนการสอนวิชาการที่เราอยากจะท้าทายของนักศึกษาแพทย์ให้แสดงศักยภาพแสดงความสามารถได้มีพื้นที่ สิ่งที่เรา ขอได้รับความร่วมมืออันดับแรกเลยคือเราขอ Workpoint เลยครับ เพราะว่าณชั่วโมงนี้วันนี้ Workpoint ทำหน้าที่ในการที่จะสื่อถึงเรื่องของโดยเฉพาะเกมโชว์หรือ หันให้ศักยภาพสาระและก็ความบันเทิงเนี่ยดีที่สุดแล้วนะครับ ก็เลยได้ขอติดต่อประสานกับคุณปัญญานะครับว่าขอความร่วมมือ เรามาสร้างพื้นที่เวทีให้นักศึกษาแพทย์ได้ พิชิตความท้าทายนั้น กันดีกว่านะครับ เพื่อเขาจะได้มีองค์ความรู้ว่าเขามีความสามารถ เป็นเช่นใดได้ แล้วก็ศักยภาพเขาเป็นระดับไหนการได้มีเพื่อนใหม่ด้วย ได้มีเวทีใหม่ด้วยและความรู้ที่เราได้ถ่ายทอดผ่านการแข่งขันก็จะสู่ประชาชนที่ติดตามรับชมพร้อมสาระทั้งบันเทิงด้วยครับ
พี่ตาค่ะกับการมาร่วมกันในครั้งนี้ค่ะ รูปแบบรายการมันจะมีความน่าสนใจยังไงที่ทำให้แบบประชาชนทั่วไปดูแล้วเข้าใจถึงเนื้อหาของรายการที่ต้องการจะสื่อออกไปจริงๆ
ค่ะ รูปแบบรายการนี้ก็จะเป็นการเข้าใจไม่ยาก แต่ว่าเป้าหมายอันนี้ยิ่งใหญ่มากของอาจารย์หมอกิรตินี่ก็เป็นผู้ที่ ในวงการแพทย์ก็จะให้ความยอมรับ แล้วท่านก็มาให้ความรู้ให้กำลังใจกับนักศึกษาแพทย์เข้ามาอีก เพราะฉะนั้นการที่บอกว่านักศึกษาแพทย์เมื่อมี โปรเจกต์นี้ และทุกคนก็ตื่นเต้น อันนี้เป็นผลดีของประเทศไทยเลยนะ เพราะว่าหมอไทยเรานี่เก่งระดับโลก แล้วถูกพัฒนาโดยหมอผู้ใหญ่ อาจารย์หมอต่างๆเนี่ยให้กำลังใจกับหมอน้องๆ ว่าที่หมอต่างๆ เหล่านี้ เพราะฉะนั้นการที่เลือก Workpoint มาเป็นพื้นที่ แล้วก็เป็นโอกาสที่จะคิดรูปแบบนะให้คนดูได้ดูง่ายๆ แต่ประโยชน์นี้สูงมาก เพราะว่านอกจาก น้องๆที่เป็นนักศึกษาแพทย์ได้พิสูจน์ตัวเองนะ อันนั้นก็เป็นการพิสูจน์เพื่อเขาก็จะไปทำให้กับคนไข้ต่อๆไป แต่คนดูก็จะรู้นะรู้ไปเลยว่าโรคอย่างนี้นะควรระวังอย่างไรนะป้องกันอย่างไรหนักเบาอย่างไรนะแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็คือน้องๆเหล่านี้ก็จะมีประสบการณ์ จากคำถามของอาจารย์หมอต่างๆ ที่ช่วยกันตั้งคำถาม เพื่อที่จะให้เขาได้ใช้ความรู้ที่เขามีอยู่นะได้เก่งขึ้นเก่งขึ้นนะเพื่อที่จะช่วยสังคมให้ได้ดีขึ้นต่อไปครับ ก็ขอบคุณที่เลือก Workpoint ครับ
ในส่วนของคุณหมอโจ๊กล่ะคะเป็นไงบ้างคะมา ต้องมาประจำรายการ
อืม
ความรู้สึก
อ๋อ ก็รู้สึกดีนะครับ เพราะว่าคืออย่างที่ท่านอาจารย์เกียรติแล้วก็พี่ปัญญาบอกนะครับ ก็คือว่ารายการนี้จริงๆตอนแรกทีมตั้งคำถามเราก็พยายามจะตั้งคำถามให้มันแบบว่า ยากมากๆสำหรับท้าทายนักศึกษา แต่ว่าจริงๆแล้วพอได้คุยกันเนี่ยเราคิดว่าเราลดระดับลงมาดีกว่า ให้คำถามมันได้ประโยชน์กับผู้คน แล้วก็คือหลายคำถามเนี่ยที่เราเลือกมาเนี่ยเป็นคำถามที่เรียกว่า เป็นความเข้าใจผิดที่เวลาเราตรวจคนไข้เนี่ยคนไข้มักจะเข้าใจอย่างเงี้ยผิด แล้วก็มันอาจจะไม่ได้ลงลึกซึ้งแบบระดับแบบ ลงดีฟมาก แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ การเข้าใจผิดเนี่ยมันทำให้การรักษามันไปผิดทางนะครับ แล้วก็อีกจุดประสงค์หนึ่งก็คืออย่างที่ได้กล่าวไปก็คือทำให้นักศึกษาเนี่ยรู้สึกว่ามีความกระตือรือร้นในการเรียนเพิ่มขึ้นนะครับ เพราะว่าการเรียนแพทย์เนี่ยมันเป็นการเรียนที่ยาวนาน มันไม่ใช่เรียนแบบแป๊บเดียวจบไงมันจะเรียนยาวนานเพราะฉะนั้นมันอาจจะมีช่วงที่เขาท้อช่วงที่เขาเบื่อเงี้ยการมีรายการพวกนี้มาก็ทำให้เขาอยากอ่านหนังสือกระตุ้นตัวเอง ซึ่งสุดท้ายผลดีก็ไปตกอยู่กับคนไข้แล้วก็กับประชาชน เพราะฉะนั้นผมคิดว่า รายการนี้ก็ ลองติดตามดูนะครับ มันจะไม่ใช่แบบว่าหมอแบบหมอจ๋าๆอะไรประมาณนั้นครับ
ค่ะคุณหมออีกท่านหนึ่งค่ะอยู่ในประจำรายการเหมือนกันรู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้ร่วมงาน
ครับก็ยินดีมากครับแล้วก็ตื่นเต้นมากๆนะครับเพราะว่ามันเป็นรายการแรกนะครับที่ไม่เคยมีแบบนี้มาก่อนก็มีโอกาสได้ช่วยในการออกคำถามต่างๆแล้วก็ได้ว่าคำถามเนี่ยเราอยากจะให้ประชาชนได้รับทราบด้วยในบางประเด็นแล้วก็ไม่ง่ายจนเกินไปสำหรับนักศึกษาแพทย์เพราะว่าทุกๆคนที่เขามาเนี่ยเขามีการคัดกันมาเนาะเขาเก่งมากๆเลยนะถ้าเราง่ายเกินไปอาจจะไม่ได้มีการวัดนะครับแต่ว่าถ้ามันยากเกินไปเนี่ยเดี๋ยวประชาชนก็จะอาจจะเข้าใจยากไม่เข้าใจเราอยากให้ได้คนที่ผู้ฟังเนี่ยได้เข้าใจด้วยนะครับจะได้มีความรู้ตามไปด้วยและสนุกไปด้วยกับรายการครับ
อื อ่ะพี่ซีล่ะคะเป็น
ครับ
ในฐานะพิธีกร
บทบาทพิธีกร ของรายการเกมควิซโชว์แนวศึกษาแนวการศึกษา
ครับ คือจริงๆแล้วผมไม่ได้มีอะไรเลยครับผมสนุกอย่างเดียวเลย เพราะว่าอย่างที่พี่หมอโจ๊กบอกนะครับว่าจริงๆผม เราไม่ได้มีความสามารถที่จะไปเรียนหมอได้นะพี่ตาเพราะฉะนั้นตรงนี้มันเป็นโอกาส อย่างมากๆในฐานะที่เป็นประชาชนหรือว่าอนาคตข้างหน้าเราจะเป็นคนไข้คนหนึ่งของคุณหมออะไรเงี้ยแต่ว่าก่อนที่จะไปเจอคุณหมอครับหากเราเจอสถานการณ์แบบนี้เราเจออาการแบบนี้ symptom แบบนี้ จากที่เราเคยเข้าใจกันมาว่ามันน่าจะต้องเป็นแบบนี้แน่ๆเลยเราจะได้มีความรู้เพิ่มเติมมากขึ้นหรือเราอาจจะมีวิธีการรักษาตัวเองก่อนก็ได้หรือบางทีมันอาจจะมีสถานการณ์ที่คนใกล้ตัวเราเกิดท่านล้มขึ้นมาแล้วเราอุปกรณ์ขาดปุ๊บแล้วเราจะต้องแก้สถานการณ์ตรงนี้อย่างไรนี่แหละครับคือ simulator หรือเกมที่มันจะเกิดขึ้นในรายการนี้เพราะฉะนั้นผมอย่างที่บอกไม่ได้มีอะไรผมพร้อมสนุกและอยากจะเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างแรงบันดาลใจให้กับน้องๆนักศึกษาในการที่จะมีความรู้เพิ่มเติมต่อไปเพื่อมารักษาคนไข้นะครับเพราะฉะนั้นก็ เชื่อมั่นว่าเรามี ทีม production ที่ดีเรามีคุณหมอที่ท่านคิดเกมมาเพื่อคุณผู้ชมด้วยคุณหมอดูได้นักศึกษาแพทย์ดูได้คุณผู้ชมดูได้แล้วก็สนุกกันไปหน้าที่ของผมแค่ให้เป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้บรรยากาศนี้มันสนุกสนานไปพร้อมๆกันไงก็ฝากรายการ The Bone เก่งเข้ากระดูก by ศิริราชด้วยครับ
อยากให้ฝากเลยค่ะย้ำวันเวลาการออกอากาศสักนิดนึงค่ะ
วันพุธ
พี่ซี 17
ที่ 17 กันยายนนี้นะครับเสนอเป็น EP แรกเลยนะครับทางช่อง Workpoint 23 นะครับเวลา 20:05 น.ฝากไว้ด้วยนะครับ
โอเค
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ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 
ขอบคุณครับ